สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนิชาทิพย์อุบลบานชัยโลนะคะ พัฒนาการอำเภอนาทมค่ะ วันนี้ยกสำนักงานมากับน้องๆสำนักงานพัฒนาชุมชน มาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาของคุณเพชรชลาธนสินนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องแอดนะคะ น้องแอดพัฒนากรตำบลเป็นคนพาชมนะคะ ให้ผู้ใหญ่เพชรอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
ผมพรชัยศรีหามงคลครับ พัฒนากรประจำตำบลไอดอนเตยนะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมแปลงของ นางเพชรชราธนศิลป์หรือว่าผู้ใหญ่เพชรนะครับ ครัวเรือนโคกหนองนาของตำบลดอนเตยนะครับ ซึ่งเป็นครัวเรือนที่ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวให้ทางครัวเรือนแนะนำตัวเองก่อนครับ เชิญครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางเพชราธานศิลป์
มีปลูกมีแจก
ปลูกอะไรไปบ้างแล้วครับนี่ มีปลูกอะไรไปบ้าง
มีแจกค่ะ
มีแจก
นี่อะไรนี่อะไรคะ
อันนี้เป็นหมามุ้ยอินเดียหรือว่า ภาษาบ้านเราจะเรียกถั่วขอ กินได้อร่อยค่ะ
อ๋อถั่วขอ
ไปต้ม
เดี๋ยววันนี้จะพาไปเยี่ยมชมบริเวณรอบๆโคกหนองนาของผู้ใหญ่เพชรรานะครับ
สองสาม
ไปเชิญชมกันเลยครับ
ค่ะไปเชิญค่ะ
จะมีพริก
นะครับพริกมะละกอด้วย
กล้วย มะม่วง
มะม่วงด้วย
ข่า กบ
ไหนๆอันนี้เลี้ยงกบ
ค่ะ
เห็นเป็นตัวไหมครับงั้นเราไปดูกบกัน
พาเข้าไปดูได้ไหมคะ
ยังไม่เอาลงมาค่ะ เพราะว่า
เอา
มันยังมีศัตรูต้องให้ข้าวโตก่อนแล้วเอากบมา
อ๋อกบ
เดี๋ยวปลา
เอาเผือกมันอยู่ในน้ำมันไม่ตายเหรอคะ
ไม่ตายค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเผือกน้ำ
เผือกน้ำ
อ๋อเผือกน้ำเหรอ
ชอบน้ำค่ะ ค่ะ
โอ้เผือกน้ำ
ในน้ำมีปลาอะไรบ้าง
มีปลาดุก
ปลาดุก
ปลา นิล
วันนี้นะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาทมก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่เพชรราธนศิลป์นะครับที่พามาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนานะครับผู้ใหญ่เพชรรามีอะไรจะฝากอะไรไหมครับเชิญเลยครับ
ฝากให้ทำโคกหนองนา เพราะว่าที่ในแปลงเราไม่ต้องไปตลาด เขาถามว่าหัวปีมีไหมเราก็มีข่ามีไหมมีตะไคร้มีไหมมีมะละกอมีไหมมีพริกมีไหมมีมะกรูดมีไหมมีมีทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องไปตลาดอยู่ในนี้หมดค่ะ
ตอนนี้มีรายได้เดือนละเท่าไหร่คะ
มีรายได้ก็ขายปลาขายกบ แบ่งปันค่ะ
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านส่วนใหญ่แจก
แบ่งปันค่ะ
<laughs> นี่
แบ่งปันให้เพื่อนกินพอได้รับแขกค่ะ เพราะว่าเราจะไม่เน้นขาย
ค่ะ เราได้แปรรูปอะไรไหมเห็นกล้วยเยอะๆเนี่ย
กล้วยแล้วก็แปรรูปเป็นกล้วยฉาบ
มีแปรรูปเป็นกล้วยฉาบ
ขายกล้วยสุกด้วย เพราะว่าช่วงนี้เราจะเป็น เดือนที่ว่าทุกวัน
แล้วเห็นน้ำเต็มสระนี่มีระบบน้ำ
แบบโซลาร์เซลล์ค่ะ
มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ
น้ำเราจะ ทั้งปีไม่ขาดค่ะ
ได้โซลาร์เซลล์จากหน่วยงานไหนคะ
หน่วยงานการยางค่ะ สนับสนุนโซลาร์เซลล์
องค์การยาง
แล้วโคกหนองนาตรงนี้
การยางแห่งประเทศไทย
ได้จากงบอะไรคะ
งบพัฒนาชุมชนค่ะ เพราะว่าสนับสนุนจากงบพัฒนาชุมชนทุกอย่างค่ะ ทั้งขุดสระทั้ง กล้าไม้ทั้งอะไรที่เรา ที่ พัฒนาชุมชนให้แล้วที่ไม่เหลือเราก็หาเสริมอีกค่ะ
แสดงว่าส่วนหนึ่งได้งบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชนสนับสนุนในการขุดแปลงนะครับ แล้วก็พันธุ์พืชพันธุ์สัตว์
ค่ะ ค่ะ
ที่เหลือนะครับ ก็เป็นใจของเราเป็นนักสู้นะครับ เราก็จัดหามาเอง สุดยอดครัวเรือนต้นแบบ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ